สวัสดีค่ะ พบกับบีไล IAMWIGS อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะบีก็จะมารีวิวนะคะ เป็นแฮร์พีชเสริมผมบางนะคะ ผมแท้ 100% นะคะ นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นงานเย็บละเอียดแบบเป็นชั้นผมแบบนี้ แล้วก็บริเวณตรงกลางนะคะ จะเพิ่มหนังศีรษะเทียมมาให้ด้วยนะคะ ก็คือเพิ่มความเนียนความเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 2 นิ้วนะคะ บริเวณตรงกลางเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาด้วยขนาดความกว้างนะคะ กว้าง 13 เซนติเมตรนะคะ หรือว่าประมาณ 5 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ลึกจะอยู่ที่ประมาณ 13 เซนติเมตรหรือว่าประมาณ 5 นิ้วเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนความยาวผมนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรนะคะ หรือประมาณ 15-16 นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ จะเพิ่มความพิเศษมาก็คือจะเป็นหน้าม้าแบบซอยปัดได้นะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามันยาวไปก็สามารถไปตัดแต่งเพิ่มเติมได้นั่นเอง เดี๋ยวบีจะมาลองใส่ตัวนี้ให้ดูนะคะ ว่าใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะของบีก็คือจะวางบริเวณให้อยู่ตรงกลางศีรษะเลย เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีตรงขวัญเนาะเราวางไปได้เลยนะคะ ให้มันพอดีอะ ลองหาศูนย์กลางเราอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราวางให้อยู่ตรงกลางเลย ลองวางทาบหน้าม้าก่อนก็ได้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้หน้าม้าปัดก็ขยับลงมา ถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้ขึ้นไปก็ขยับขึ้นไปได้นะคะ เสร็จปุ๊บเราทำการเกี่ยวตัวกิ๊บอะค่ะ ให้โดนหนังศีรษะเราแบบนี้นะคะ เกี่ยวลงไปเลย แล้วก็ด้านหลังเกี่ยวลงไปเลยนะคะ พอเสร็จปุ๊บแบบนี้นะคะ เราทำการหวีเซตทรงนะคะ หน้าม้าเราจะอยากปัดซ้ายหรือปัดขวาก็ได้เนาะ แล้วแต่เราชอบนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่ามันทิ่มตาแบบนี้ก็สามารถไปตัดแต่งได้นะคะ แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้นะคะเป็นผมแท้เนาะเหมือนที่บีเคยรีวิวไปในหลาย ๆ คลิปเราก็สามารถไปย้อมทำสีนะคะ หนีบตรงม้วนลอนเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าบางคนเป็นผมหยักโศกเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะกับคนที่ผมบางนะคะ บริเวณตรงกลางนะคะ แล้วก็ต้องการความหนาเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ไปวางปุ๊บก็คือจะปิดหมดเลยนะคะ ให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความหนามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนความยาวของผมนะคะ ก็จะเหมาะกับคนที่ผมยาวประมาณหน้าอกประมาณนี้นะคะ หรือว่ายาวลงมาหน่อยนึงก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เนาะเพราะว่าปลายของเขาก็จะเป็นปลายแบบซอยสไลด์นะคะ สามารถวางทาบแล้วใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะลองหันหลังให้ดูนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ หรือสั่งซื้อสินค้าเนี่ยก็สามารถแจ้งชื่อรุ่นนะคะ หรือว่า capture หน้าจอตามวิดีโอที่ดูอยู่ได้เลยนะคะ มาทางช่องทางนี้เลยก็คือทางไลน์หรือว่าเป็นโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจาก IAMWIGS ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ B และ IAMWIGS ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ